ถ้าอิสลามคือศาสนาแห่งสันติแล้ว เป็นไปได้อย่างไรที่มันเผยแพร่ด้วยคมดาบหรือครับ คำถามที่ถามคือ ถ้าอิสลามคือศาสนาแห่งสันติ แล้วเป็นไปได้อย่างไรที่มันเผยแพร่ด้วยคมดาบ อิสลามนั้นมาจากรากของคำว่าสลาม ซึ่งหมายถึงสันติครับ มันยังหมายถึงการยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร โดยสรุปก็คือความสันติที่ได้มาด้วยกับการยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เหมือนกับที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนในโลกต้องการจะให้ความสันติได้กระจายออกไปในโลกครับ มีกลุ่มคนบางคนที่เป็นภัยต่อสังคมเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเอง พวกเขาจึงไม่ต้องการให้สันติแพร่กระจายไป คนที่ปล้นขโมยอาชญากร ถ้าสันติแพร่ออกไป พวกเขาก็จะสูญเสียธุรกิจของเขาครับ ดังนั้นแล้วจึงมีคนบางคนที่ไม่ต้องการให้สันติแพร่กระจายออกไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองครับ ดังนั้นแล้วสำหรับคนประเภทดังกล่าวนั้นก็จะต้องมีการใช้กำลัง ด้วยเหตุนี้เราจึงมีตำรวจและอื่นๆครับ ดังนั้นอิสลามนั้นสนับสนุนให้เกิดสันติ แต่บางครั้งคุณก็อาจจะต้องใช้กำลัง เพื่อที่จะทำให้พวกที่เป็นภัยต่อสังคมได้ถูกจัดระเบียบครับ และคำตอบที่ดีที่สุดต่อคำถามที่บอกว่าอิสลามเผยแพร่ด้วยคมดาบได้ถูกให้ไว้โดยเดลาซีโอเลลี่ เขาเป็นนักประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่มุสลิมที่มีชื่อเสียงที่โด่งดัง ในหนังสือของเขาที่มีชื่อว่า Islam at the Crossroads ในหน้าที่ 8 เขาได้กล่าวว่า ได้เป็นที่ชัดเจนในทางประวัติศาสตร์แล้วว่า เรื่องเล่าของมุสลิมผู้บ้าคลั่ง ที่แผ่กำลังขยายไปทั่วโลกโดยใช้กำลัง เพื่อเผยแพร่อิสลามด้วยคมดาบเหนือชนเผ่าที่ได้ถูกพิชิต ถือเป็นเรื่องเล่าที่น่าประหลาดที่เหลวไหลที่สุดที่นักประวัติศาสตร์ได้เคยกล่าวเอาไว้เลยครับเดลาซีโอเลลี่ในหน้าที่ 8 หนังสือ Islam at the Crossroads ผมขอถามคำถามคุณหน่อยนะครับ เรามุสลิมปกครองสเปนเป็นเวลาประมาณ 800 ปี ต่อจากนั้น พวกครูเสดก็ได้มา และขจัดมุสลิมออกไป ไม่มีมุสลิมคนใดเลย ที่สามารถทำการอาซานได้อย่างเปิดเผย นั่นคือการเรียกร้องไปสู่การสักการะพระเจ้าครับ เราไม่ได้ใช้กำลังอะไรเลย คุณรู้ไหมเรามุสลิม เราปกครองดินแดนอาหรับ เป็นเวลาประมาณ 1,400 ปี เป็นเวลาไม่กี่ปี ชาวอังกฤษได้เข้ามา เป็นเวลาไม่กี่ปี ฝรั่งเศสได้เข้ามา แต่ในภาพรวมแล้วมุสลิมคือนายผู้ปกครองดินแดนอาหรับเป็นเวลา 1,400 ปีครับ คุณรู้หรือไม่ว่า ในวันนี้ได้มีชาวอาหรับที่เป็นคริสต์แบบคอปติกจำนวน 14 ล้านคน คริสต์แบบคอปหมายถึงพวกเขาเป็นคริสต์มาหลายรุ่นแล้วครับ ถ้ามุสลิมต้องการแล้ว พวกเขาก็สามารถทำให้ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมมารับอิสลามโดยการใช้คมดาบบังคับไปแล้ว แต่พวกเขาไม่ได้ทำเช่นนั้น คนอาหรับที่เป็นคริสต์แบบคอปติก จำนวน 14 ล้านคนเหล่านี้ พวกเขาเป็นพยานยืนยันได้เลยว่าอิสลามไม่ได้เผยแพร่โดยการใช้คมดาบ คุณรู้ไหมครับอินเดียถูกปกครองโดยมุสลิมเป็นร้อยๆปี เราไม่ได้ใช้คมดาบ เราไม่ได้ใช้คมดาบ ถ้าใครบางคนไปทำสิ่งที่ผิด คุณไม่อาจที่จะไปจับคนเหล่านั้นมา แล้วตำหนิศาสนาที่เขานับถือครับ ถ้าคนบางคนไม่ปฏิบัติตามศาสนา คุณไม่อาจที่จะบอกว่าศาสนาคริสต์นั้นไม่ดีได้ เพียงเพราะฮิตเลอร์นั้นได้เผาชาวยิวไป 6 ล้านคนครับ ถ้าฮิตเลอร์เผาชาวยิวไป 6 ล้านคน คุณไม่อาจที่จะมาโทษศาสนาคริสต์ต่อสิ่งนั้นได้ครับ มันอาจจะมีคนไม่ดีอยู่ในทุกกลุ่มชน แต่ว่าเรามุสลิมปกครองอินเดียมาเป็นร้อยๆปี ถ้ามุสลิมต้องการแล้ว พวกเขาก็สามารถทำให้ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมมารับอิสลามโดยการใช้คมดาบไปแล้ว แต่เราไม่ได้ทำเช่นนั้น คนอินเดียที่ไม่ใช่มุสลิมในวันนี้มากกว่า 80% ครับ พวกเขากำลังให้ชาฮาดะ พวกเขากำลังให้การเป็นพยาน พวกคุณที่ไม่ใช่มุสลิมที่อยู่ที่นี่กำลังเป็นพยานว่าอิสลามนั้นไม่ได้เผยแพร่ด้วยคมดาบครับ พวกคุณกำลังเป็นพยานอยู่ เรามีอำนาจแต่เราไม่ทำมัน อิสลามไม่ได้เชื่ออย่างนั้น ในวันนี้ประเทศที่มีจำนวนมุสลิมมากที่สุดก็คืออินโดนีเซีย กองทัพมุสลิมไหนกันล่ะที่ไปที่อินโดนีเซีย กองทัพมุสลิมไหนกันที่ไปที่มาเลเซียที่มีประชากรที่เป็นมุสลิมจำนวน 55% กองทัพมุสลิมไหนกันที่ไปที่ชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกา กองทัพมุสลิมไหนกัน ดาบอะไรที่ไหนกันครับ โทมัสคาร์ไลได้ให้คำตอบไว้ครับ โทมัสคาร์ไลเขาได้เขียนเอาไว้ในหนังสือของเขาที่มีชื่อว่า Heroes and Hero Worship เขาได้กล่าวว่า คุณต้องมีดาบเสียก่อน มันช่วยอะไรได้เพียงแค่เล็กน้อย ที่เขาจะเผยแพร่ด้วยดาบครับ ทุกแนวความคิดที่มีมาใหม่นั้น มันเริ่มมาจากความคิดหนึ่งครับ ชายคนหนึ่งกับทั้งโลก ชายคนหนึ่งกับคนทั้งหมด มันจะแทบจะไม่มีผลดีอะไรเลยถ้าเขาจะหยิบดาบขึ้นมาเพื่อเผยแพร่มันออกไป ดาบอะไรกันครับ แม้ว่าเราจะมีดาบอยู่ก็ตาม แต่เราไม่สามารถใช้มันได้ แม้ว่าคุณจะมีดาบจริงๆ คุณก็ไม่สามารถใช้มันได้ครับ อัลกุรอานได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์บทที่ 2 โองการที่ 256 ลาอิกรอฮาฟิดดีน ไม่มีการบังคับกันในศาสนา ความจริงนั้นได้ประจักษ์ชัดแล้วจากความเท็จ ดังนั้นผู้ใดปฏิเสธศรัทธาต่ออัตตอฮูตและศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้ว แน่นอนเขาได้ยึดห่วงอันมั่นคงไว้แล้ว โดยไม่มีการขาดใดๆเกิดขึ้นแก่มัน ใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์พระองค์จะทรงนำพวกเขาออกจากบรรดาความมืดสู่แสงสว่าง ใครก็ตามที่เชื่อในชัยฏอน มันจะพาเขาออกจากแสงสว่างไปสู่ความมืดครับ ดาบอะไรกัน มันคือดาบแห่งปัญญา อัลกุรอานได้กล่าวไว้ในซูเราะห์นะบทที่ 16 โองการที่ 125
ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي أحسن.
จงเรียกร้องสู่แนวทางของพระเจ้าของสู่เจ้าโดยสุขุม และการตักเตือนที่ดี และจงโต้แย้งพวกเขาด้วยสิ่งที่ดีกว่าครับ ได้มีบทความหนึ่งในวารสารเพรนทูธโดยได้นำเอาผลสำรวจของ Reader's Digest Almanac Yearbook ของปี 1994 มากล่าวไว้ โดยได้กล่าวถึงสถิติของการเพิ่มขึ้นของศาสนาโลกในช่วงเวลาจากปี 1934 ถึงปี 1984 ครับ ในช่วงระยะเวลา 50 ปี อันดับหนึ่งที่มีการเพิ่มขึ้นมากที่สุดในศาสนาหลักๆก็คืออิสลาม 235% 235% ผมขอถามคุณหน่อยว่ามีสงครามอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือ ในช่วงระหว่างปี 1934 ถึงปี 1984 ซึ่งไปบังคับให้คนที่ไม่ใช่มุสลิมเป็นล้านๆคนมารับอิสลามสงครามอะไร คุณรู้ไหมว่าในวันนี้ ศาสนาที่เติบโตเร็วที่สุดในอเมริกาคืออิสลาม ใครไปบังคับให้คนอเมริกาหันมารับอิสลามด้วยคมดาบ ศาสนาที่เติบโตเร็วที่สุดในยุโรปคืออิสลาม ใครไปบังคับพวกเขาด้วยคมดาบครับ อัลกุรอานได้ให้คำตอบมีน้อยกว่า3ที่ที่แตกต่างกัน ในสุเราะห์ตอบะห์บทที่ 9 โองการที่ 33 ในสุเราะห์ซอดบทที่ 61 โองการที่ 9 และสุเราะห์ฟัตบทที่ 48 โองการที่ 28 อัลกุรอานกล่าวว่า
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وكره المشركون.
อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าพระองค์คือผู้ทรงส่งรอซูลของพระองค์พร้อมด้วยแนวทางที่ถูกต้อง และศาสนาแห่งสัจธรรมเพื่อพระองค์จะทรงให้ศาสนาของพระองค์นั้นประจักษ์แจ้งเหนือศาสนาอื่นทั้งมวลและลัทธิความเชื่ออื่นๆทั้งมวล อิสลามนั้นได้ถูกกำหนดมาแล้วให้อยู่เหนือทั้งมวล ผู้นำเหนือพวกเขาทั้งหมด มีชัยชนะเหนือพวกเขาทั้งหมดกุลลี และพอเพียงแล้วที่อัลเลาะห์ทรงเป็นพยาน ผมต้องการจะจบท้ายคำตอบนี้โดยการอ้างคำพูดของดร.อดัมเพียสัน ดร.อดัมเพียสันได้กล่าวว่า ผู้คนที่กังวลกันว่า สักวันหนึ่ง อาวุธนิวเคลียร์จะตกอยู่ในมือของชาวอาหรับ พวกเขาลืมคิดไปว่าระเบิดแห่งอิสลามนั้นได้ถูกโยนลงมาแล้ว ระเบิดแห่งสันติสุขมันได้หล่นลงมาแล้วนับตั้งแต่วันที่ศาสนทูตมูฮัมหมัดได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับ